หนูพี่จะสอบถามงานที่คนกัมพูเชียเขากลับประเทศกันไปทำบุญให้นั่นนะเขาเรียกงานอะไร งานประชุม
งานจุ่ม
งานประชุม
จ้า
ช่วงวัน วันไหนถึงวันไหน
นะ
ช่วงวันไหนถึงวันไหน
เออ เดือนเดือนเก้าเดือนเก้าเออสิบห้าวันค่ะ เดือนเก้าถึงเดือนสิบ ถึงเดือนสิบอะวันที่
เดือน
วันที่เก้าอ่ะ
ជួមួយទីប្រាំបួន
เดือนเก้าถึงเดือนสิบสิบห้าวัน
จ้าสิบห้าวันอ่ะ
ขึ้นขึ้นข้างขึ้นหรือข้างแรม มันเป็นยังไงเขานับยังไงอะ ฮะ
แบบว่าเขาทำบุญแบบวันเนี่ยวันวันน่ะ
วันวันเราไปวัดไปอะไร
ไปวัดเออ
ไปวัด
เออ
เราก็ซื้อของซื้ออะไรเอ่อให้แม่ให้พ่อ
កូន ថែមទៀតយន្តកូន នៅក្រុម សឹក ឆ្អិនហើយណា ហ្នឹង
ที่ตายไปแล้วซื้อซื้อ
ហើយខាង
จ้าตายไปแล้วซื้อเอ่อ
ของให้
ដឹង ប្រាប់
ที่ที่แม่อยู่ก็ได้ค่ะ
เออญาติพี่น้องก็จะไปรวมกัน
จ้าไปได้
เออ
ซื้อของไปให้แม่ให้พ่อกับข้าวจ้า
ไปทำบุญที่วัดเออ โอ้เขาเรียกงานประจุม
จ้า
อ่าช่วงเดือนเก้าถึงเดือนสิบ สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
คนกัมพูเชียกลับประเทศกันเยอะ
จ้าจ้า
จบวันที่เก้าตุลา
จ้าวันที่เก้า
เออแล้วตอนนี้ แล้วตอนนี้ก็กลับกันแล้วนะโอเคค่ะขอบคุณ
จ้า
ท่านผู้ชมครับ งานบุญที่ยิ่งใหญ่ของชาวคแมรหรือชาวกัมพูชาเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับของไทยในเดือนสิบนี่ก็คืองานศาสตร์ของชาวกัมพูชาหรือศาสตร์เดือนสิบชาวกัมพูชาเขาเรียกงานนี้ว่างานบุญประชุมบินนะครับก็คือศาสตร์คแมรนั่นเองเขาจะเริ่มต้นตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบจนถึงวันสิบห้าค่ำเดือนสิบของทุกๆปีนะครับญาติพี่น้องก็จะกลับไปรวมกันซื้อของไปให้คุณพ่อคุณแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ซื้อของไปทำบุญให้กับปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็จะไปทำบุญกันที่วัดแล้วก็จะแต่งตัวกันอย่างสวยงามภาพนี้ผมถ่ายที่ชายแดนตลาดบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรีครับชาวกัมพูชาเขาก็จะเดินทางกลับบ้านก็ที่ไปทำงานประเทศไทยก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วก็จะซื้อของฝั่งไทยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเสื้อผ้านี่นะครับก็เป็น ผ้าลายสวยๆเนี่ยนะครับก็จะ
ทำไมเอ่อ ผ้าถุงขายดีจังเลย ลายสวย ลายของกัมพูเชียเหรอหรือลายของไทย
ของไทยค่ะ
อืม ถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยห้าสิบ
อ๋อถุงละร้อยห้าสิบ
ค่ะ
เงินเขมร
อ๋อ ถุงละร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเงินเขมร
ร้อยห้าสิบเงินเขมรก็คือหมื่นหมื่นห้า
ถ่ายไว้เมื่อเดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับช่วงนั้นยังไม่มีโควิดระบาดครับ
มามาเจ๊ย้อนหน้า
เศรษฐกิจชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาก็คึกคักมากเลยนะครับตลาดก็เต็มไปด้วยผู้คนชาวกัมพูชามาเดินจับจ่ายซื้อของเพื่อจะนำกลับข้ามฝั่งไปยังกัมพูชาครับ
เออ
อ๋อถ้าคิดเป็นเงินกัมพูชาก็สองหมื่นห้าพัน
เออพา
ผ้าพวกนี้ส่วนใหญ่นี่ทอมาจากที่ไหนครับเนี่ย ทอมาจากประเทศไทย
อ๋อตัวนี้พา พาลาวคน
อ๋อ
คนประเทศลาว
อ๋อผ้าทอมาจากประเทศลาว โอ้
ตัวนี้มันนี่มันพาคนไทย นี่นี่นี่คนนี้พาคนไทยตัวนี้พาลาว
อ่า ในในอันนี้อันไหนในผ้าคนไทย อ๋ออันนี้ผ้าทอไทยแต่ว่าราคาเท่ากันหมด อืม ขายดีนะช่วงนี้ คนกัมพูเชียกลับประเทศกันเยอะอู้ผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย
ครับ
เป็นเทศกาลงานบุญประชุมของชาวกัมพูเชีย
ชาวขแมร์ฝั่งพระตะบองก็เดินทางข้ามมาซื้อฝั่งไทยด้วยนะครับ คำว่าประชุมที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันทุกวันนี้นะครับก็มีรากศัพท์มาจากภาษาขแมร์ครับ ประชุม ก็มาจากภาษาขแมร์คำว่าประชุม
ถุงเท่าไหร่ครับ
อันนี้ซองร้อยยี่สิบค่ะ
โอ้ คนกัมพูเชียใส่กันเยอะใช่ไหมแบบนี้
จ้า
อืม
อันนี้คอมคอมบนนะจ๊ะพี่
ฮะ
คอมบนน่ะ
อันนี้ผ้าทอมาจากที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้เอ่อของไทยพี่
อันนี้ผ้าของไทย
ค่ะ
คำศัพท์หลายคำนะครับที่เรายืมมาจากภาษาขแมร์ครับ
เขาใส่ไปงานบุญกันใช่ไหม
ค่ะ
งานบุญเดือนอะไรเนี่ยเขาจะเป็นงานบุญกันช่วงไหนโอ้นี่ลายสวยมาก
ลายสวยพี่นี่สวย
อืมมันเป็นสองด้านเหรอ
เช่นคำว่ากบฏกระจาดกำเริบชำเรากำจัดขจร หรือคำว่าโคตรโคมแคร่กำแพงเจียมจรวดจำเริญชุมนุมประชุมชำระ
อันนี้เขาเรียกหอยอะไรฮะ
อันนี้หอยหอยน้ำจืดค่ะ
หอยน้ำจืดแล้วก็เอามาดองกับเกลือเหรอ
ไม่อ่ะ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้แค่รสดีหมักมันเฉยๆแต่มันลวกเขาลวกแล้ว
เอาลวกแล้วก็มาหมักกับรสดี
โตมาใจสกับเส้นเนี่ย
เป็นหอยน้ำจืดจากทะเลสาบเขมรครับหรือโตนเลสาบ
ตั้งไอ
เขาเรียกหอยอ่า ขายเป็นกระป๋องใช่ไหมกระป๋องเท่าไหร่
กระป๋องยี่สิบค่ะ
กระป๋องละยี่สิบ
ใช่ค่ะ
กระป๋องหนึ่งก็เต็มนี่ นะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ข้าวเม่า
ข้าวเมา เมา
ข้าวเม่ากระป๋องเท่าไหร่
ข้าวเมากับ กระป๋องยี่สิบค่ะ ยี่สิบบาท
กระป๋องละยี่สิบบาท
แกมันเอามาเยอะ โอ้ยแย่ยังไงก็เป็นบัตรยังไงยังไง
คำว่าฐานันดรดำเนินดำรัสดำริหรือเดินจังหวะจันไรจำนำชำนาญชามสะอาดละออนี่เรานำมาจากภาษาเขมรทั้งนั้นนะครับ
อ๋อ อ๋อเป็นการหาข้าวหาน้ำให้บรรพบุรุษกิน ช่วง จบวันที่เก้าตุลา ครับ
หรือคำว่าเพลิงนี่แปลว่าไฟ จำเรียงซึ่งแปลว่าร้องเพลง เราก็ยืมมาจากภาษากัมพูชาครับ บรรยากาศชายแดนคึกคักมากเลยครับ ผมถ่ายภาพนี้ไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ เลยนำมารีวิวให้ดูใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
งานประชุม
งานจุ่ม
งานประชุม
จ้า
ช่วงวัน
เราก็ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่บรรยากาศอย่างนี้จะหวนกลับมาอีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จากผม Anan kemthong ครับ